สวัสดีครับ ขับร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ <coughs> ก็วันนี้มาดูปัญหาของ FordRanger กันบ้างครับ FordRanger ก่อนตัวโปรนะครับ คันที่อยู่ด้านหลังนี้ครับ นี่ครับ ปีประมาณปีศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า อาการปัญหาของเขาก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ มีมาเป็นประจำเหมือนกันครับ อาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ นี่ครับผม Ford Duratorq นะครับ อ่ามาดูลักษณะอาการที่สตาร์ทไม่ติดกันนะครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ ไฟรูปกงรูปเครื่องอะไรขึ้นเป็นปกตินะครับ ทีนี้ปิดสตาร์ทนะครับ นี่ครับ อาการบิดสตาร์ทไม่ติดประมาณนี้ครับผม อ่า ทีนี้เราก็มาตรวจเช็คโค้ดกันนะครับ นี่ครับโค้ดที่ได้มาครับผม ชัดเจนนะครับ พี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ นะครับ เป็น camshaft position sensor นะครับ ตรงนี้ ก็ เดี๋ยว เราจะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาเปลี่ยน กันนะครับ ว่าทีเดียวจะติดเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับ Ford Mazda นะครับ เป็นเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการแบบนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดสตาร์ทลากยาวๆก็ยังไม่ติดนะครับ อ่าให้สันนิษฐานไม่ได้เลยครับ อาจจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจหรือว่ากังวลนะครับ อ่า ไปบอกช่างได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือในการตรวจเช็คนะครับ ก็คาดการณ์ไว้ได้ครับผม ว่าเป็นที่ตัว เซ็นเซอร์ camshaft นี่แหละครับ อ่าครับผมก็เดี๋ยว จะเอาเซ็นเซอร์มาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่าครับผมเราก็ไปจัด อะไรกันมาเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์นี่ครับมาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการใส่ ประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าจะติดหรือไม่ครับ นี่ครับตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับอยู่ตรงหัวหมูนะครับ หัวหมูเกียร์นะครับ มองจากด้านหลังเครื่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับลงไปเลยข้างล่างนะครับ จะเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง ใส่กันประกอบดูซิว่า จะสตาร์ทติดเลยหรือเปล่าครับผม โอเคครับผม อ่าครับผมก็ ตอนนี้เราได้ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์นะครับ ได้ใส่เข้าไปเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูนะ ว่าอาการจะเป็นยังไง เอาละครับ ลองดู อ้าวครับผมตีเดียวติดเลยครับ นี่แหละครับ การวิเคราะห์ปัญหาถ้าเราวิเคราะห์ปัญหาตรงจุดนะครับ งานก็จะไม่บานปลายนะครับ ก็จำกัดงบให้กับลูกค้าได้นะครับ ที่สำคัญคือต้องมีเครื่องมือนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือจบยากครับ รถในปัจจุบันนี้นะครับ อ่า ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับรถ Mazda รถ Ford รถเชฟโรเลตนะครับ อ่า ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน วอโต้เซอร์วิสนะครับ โทรมาปรึกษากันได้นะครับ ที่ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สี่ นะครับ เรายินดีแก้ไขปัญหาให้กับท่านนะครับ อ่าสำหรับรถ Ford Mazda Chevrolet นะครับ มาได้เลยครับผมสำหรับคันนี้ก็จบเรียบร้อยครับผม อ่า อาการอย่างนี้จบชัวร์ครับ ทีเดียวติดเลยครับผม ไม่ยากครับไม่ยากครับ ถ้าแก้ปัญหาตรงจุดทุกอย่างก็จบครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ